มาจ้า ชดาพาไปดูนะจ้าวันนี้จ้าอยู่หลังกองร้อยนะ เดี๋ยวเส้นนี้เราจะพาทุกคนไป ดูเส้นทางหลังกองร้อยยามเย็นนะ ว่ามีอะไรให้ได้ชิมได้ดูได้ชมกันบ้าง นี่เลย เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ก็จะมีสำนักงานนะ นี่ จะให้บริการเรื่องของการนวดด้วย และตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ ยามเย็นก็จะมีอาหารขายนะ ก็จะมีข้าวเหนียวไก่ทอด แล้วก็จะมีอาหารหลากหลาย ปิ้งย่างก็จะมีด้วยนะคะ ชากาแฟก็มีให้เลือก อันนี้ก็จะเป็นร้านข้าวหมกไก่บังมิดนะ เช้าเช้าตรงนี้ ก็จะมีการขายเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เจ้าประจำเวลาเช้าเช้าจะมีข้าวเหนียวหมูปิ้งนะสำหรับใครที่อยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้งเช้าเช้าเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีขายทุกวันเลย ตรงใกล้ๆประตูหลังกองร้อยนะคะ อันนี้เป็นช่วงเย็นก็จะมีหลากหลายร้านหน่อยที่ ขายของกินนะ เดี๋ยวเราจะพาไป ต่อ จุดหมายปลายทางก็คือแถวถนนเบอร์เส้ง เบอร์เส้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไป ดูกับข้าวมื้อเย็นค่ะ ว่ามีของสดๆอะไรขายบ้างนะคะ เลี้ยวมาด้านนี้ อันนี้เส้นเส้นนี้จะตรงกับหลังกองร้อยพอดีค่ะ ก็จะมีแหล่งชุมชน จะมีร้านส้มตำมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ มีร้านอาหารตามสั่ง เช้าเช้าเส้นนี้ก็จะมีข้าวเหนียวหมูทอดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ก็จะมีเซเว่น เซเว่นตรงนี้ ใกล้ๆเซเว่นก็บิ๊กซีตรงนี้ โอเค เราจะเลี้ยวเข้าเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ถนนผังเมืองหก เส้นผังเมืองหกตรงนี้นะคะ ซอยนี้ตั้ง ที่ที่เห็นข้างหน้านี้เป็นต้นไปนะ ก็จะมี อาหารเช้าที่เป็นติ่มซำขายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเย็นๆเที่ยงๆก็จะมีร้านอาหารตามสั่ง อยู่เหมือนกัน ถ้าใครอยากจะมาทานก็มีด้านนี้ แล้วก็ ตรงด้านหน้านี้ก็จะเป็นร้านติ่มซำร้านนี้ร้านนี้นี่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 อ่า เป็นร้านติ่มซำนะคะ ใครไปใครมาเช้าๆก็จะมาทานติ่มซำที่ร้านนี้นะคะ เป็นมื้อเช้า แล้วก็เส้นนี้ก็จะมีร้าน ตอนนี้จะเป็นร้านข้าวนะคะ ตรงนี้จะขายมื้อเที่ยงค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะ ทะลุเส้นข้างหน้า ทะลุ อ่า ท่านั้น ตรงนั้น ตรงนั้น เย็นๆแต่ละคนไปซื้อกับข้าวที่ไหนหรือว่าเวียนซื้ออะไรกันบ้างนะ ในพื้นที่จังหวัดยะลาก็พูดคุยกันมาได้นะคะ คอมเมนต์กันมาหน่อยว่าเย็นนี้ไปซื้อกับข้าวตรงนี้หรือว่าอะไรอร่อยอร่อยแนะนำให้เพื่อนๆของเรานะ จะได้แบบว่าไปทานของอร่อยที่มีอยู่ในยะลาเหมือนเหมือนกัน เวลานี้ก็รถจะติดหน่อยค่ะ เพราะว่าสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเนี่ยก็เป็นเวลาที่เขาเลิกเรียนเลิกงานนะคะ เส้นนี้ก็จะแออัดไปด้วยรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะคะ โอเค เราไปต่อเส้นด้านหน้านี้ก็จะทะลุเส้นเบอร์เส้งนะคะ รถก็จะติดติดหน่อยนะคะ นี่ก็จะมีร้านค้านะ หลายร้าน มีทั้งร้านเก่าร้านใหม่ ซอยนี้ก็มักจะมีร้านใหม่ๆ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันบ่อยค่ะ
ยะลาเมืองน่าเที่ยว
ยะลาเมืองน่าอยู่ค่ะ ไม่ได้น่าเที่ยวอย่างเดียว เมืองน่าอยู่ เพราะว่าแบ่งโซนชัดเจนว่าโซนนี้ขายอะไร หาซื้อ หาซื้ออะไรต้องไปทางไหน แล้วก็แต่ละเส้นนะคะก็จะมีแบบการพัฒนาความเจริญการค้าขายเพิ่มขึ้นคนมากขึ้น เดี๋ยวนั่นนี้นะคะ เส้นนี้ก็สามารถมาซื้อของสดได้ตอนเย็นๆตอนเช้าก็มาได้นี่ก็จะมีร้านขายของ นี่เลยค่ะ นี่ร้านนี้ ที่เราจะมาซื้อนี่เป็นอาหารทะเลสดๆ โอเค เดี๋ยวจะลงไปซื้อกับข้าวนะคะ ให้รู้เส้นทางเดี๋ยววันหลังค่อยมาดูว่าที่ร้านมีอะไรขายบ้าง